ถ้าเพื่อนๆจำเจกับการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วยหน้าตัวเอง เดี๋ยววันนี้เราลองเปลี่ยนหน้าตัวเองให้เป็นหน้าการ์ตูนกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเทคนิคง่ายๆครับสำหรับการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอง่ายๆสนุกๆมาฝากเพื่อนๆครับโดยการเอาการ์ตูนมาใส่ในใบหน้าของเรานะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับแต่ก่อนอื่นนะครับถ้าเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในช่อง ABOUTBOY SANOM ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับไปกันเลยครับ สำหรับวิธีการถ่ายภาพให้กลายเป็นหน้าการ์ตูนหรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอให้เป็นหน้าการ์ตูนเข้าไปสู่หน้าของเราเนี่ยเราก็มีหลายแอปพลิเคชันด้วยกันแต่วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปทำกับแอปพลิเคชันที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันก็คือแอปพลิเคชัน instagram ครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชัน instagram นะครับก็อันนี้ก็เป็น instagram ของ ABOUTBOY นะครับเพื่อนๆสามารถกดติดตามได้ต้องขอบคุณด้วยนะครับวิธีการทำนะครับถ้าเพื่อนๆอยู่หน้าของ instagram ของเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็กดที่เครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็ไปใช้คำว่า Story นะครับกดเข้าไปก็จะมาสู่โหมดกล้องลักษณะแบบนี้นั่นเองครับวิธีการหาฟิลเตอร์นี้นะครับเพื่อนๆเลื่อนไปนะครับขวาสุดนะครับ ที่เป็นรูปเหมือนกับ แว่นขยายนั่นเองนะครับก็กดเข้าไปนะครับแล้วเราก็ไปที่แว่นขยายตรงนี้ พิมพ์คำว่าการ์ตูนนะครับการ์ตูน รอแป๊บหนึ่งนะครับก็จะมีหน้าการ์ตูนมาให้เพื่อนๆลองใช้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราก็ไปเอาหน้าที่มันแบ๊วๆคุณผู้ชายอาจจะชอบแบบนี้แต่ว่าคุณผู้หญิงก็อาจจะชอบแบบที่เป็นเหมือนเอลซ่าอะไรพวกนี้นะครับก็กดเข้าไปเลยครับ นะครับวิธีการใช้งานนะครับเพื่อนๆก็กดลองใช้ดูก่อนนะใช้วิธีการลองใช้ครับตอนนี้หน้าผมก็เปลี่ยนเป็นการ์ตูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็แปลกตาดีนะครับซึ่งบางฟิลเตอร์นะครับสามารถที่จะเปลี่ยนสีลูกตาได้โอ้มันก็สุดยอดเลยนะครับ ซึ่งตอนที่เราลองใช้นะครับก็จะมีฟิลเตอร์ที่เป็นหน้าการ์ตูนมาให้เราเลือกค่อนข้างเยอะนะครับเราก็เลื่อนไปดูได้นะครับเขาก็จะปรับเปลี่ยนไปให้เพื่อนๆนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็มีการ์ตูนเยอะแยะนี่ก็สวยดีนะครับวัยรุ่นอาจจะชอบเนาะ ยกตัวอย่างผมจะเอาเป็นอันนี้แหละ เอาเป็นตัวนี้นะครับผมก็จะใช้แบบตาสีฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับวิธีการถ่ายนะครับถ้าจะถ่ายแบบภาพนิ่งเพื่อนๆก็แค่กด1ครั้งนะครับ ยิ้มหน่อยเนาะยิ้ม ถ่ายเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็แค่กดเซฟตรงนี้นะครับ เรียบร้อยเลยก็จะไปอยู่ในคลังภาพของเพื่อนๆนะครับ หรือเพื่อนๆจะเอาลงสตอรี่ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดส่งถึงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ต่อไปเราจะมาลองถ่ายแบบวิดีโอกันครับ ก็ไปกดที่เครื่องหมายกากบาทนะครับ จากนั้นวิธีการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ส่วนมากก็จะกดค้างเอาไว้นะครับ มันก็จะไม่ค่อยสะดวกนะครับ เราก็จะต้องกดที่ปุ่มชี้ลงตรงนี้นะครับ เลือกคำว่า hand free ครับเพื่อนๆ ก็จะแค่แตะแค่ครั้งเดียวนะครับ เราก็จะถ่ายคลิปวิดีโอยาวเนี่ยลองทดสอบกันนะครับ ผมกด1ครั้งนะครับ สวัสดีครับ โอ้ยทำไมผมหน้าเป็นการ์ตูนอย่างเท่เลย มันสุดยอด เสร็จแล้วก็อาจจะกดหยุด นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเซฟไปได้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าสำหรับการถ่ายคลิปวิดีโอในลักษณะของฟิลเตอร์ของ Instagram นี้นะครับ จะสามารถถ่ายได้ถึง 1 นาทีนะครับ เขาก็จะแบ่งเป็น part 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 ไปนะครับ เพื่อนๆก็ถ่ายยาวไปเลยแล้วก็เอาคลิปวิดีโอมาต่อกันนะครับ ซึ่งผมเคยได้บอกไปแล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ตัว i ข้างบนนะครับ ก็เข้าไปดูได้เลยนะครับสำหรับการรวมฟิลเตอร์นะครับ เสร็จแล้วก็กดที่กากบาทได้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะเอาฟิลเตอร์นี้กลับไปใช้ที่หน้า Instagram ของเรานะครับ เราก็กดที่ชี้ลงตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกเอฟเฟกต์นะครับ เท่านี้ก็จะมาอยู่ที่หน้า Instagram ของเรานะครับกดกากบาทไปก่อนนะครับ กดกากบาทไป ยกเลิกไป กดกลับ นะครับ มาจริงหรือเปล่ามาดูครับ เลื่อนดูครับ อันนี้ครับ มาแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ที่ ฟิลเตอร์ที่เพื่อนๆบันทึกเอาไว้นะครับ ก็ไม่ต้องไปหาใหม่นะครับ ก็บันทึกแล้วเอามาใช้ได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเทคนิคการถ่ายภาพนิ่งและถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ แบบสนุกสนานแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ มีหน้าการ์ตูนเยอะแยะมากมายเพื่อนๆได้เลือกใช้นะครับ ซึ่งไม่ได้ทำได้เฉพาะแอป Instagram นะครับ ถ้ามีโอกาสในตอนหน้าผมจะเอาอีกแอปพลิเคชันหนึ่งมาแนะนำเพื่อนๆครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆรวมถึงเทคนิคการใช้มือถือง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกด กระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ